สวัสดีชาวกุมภ์นะคะสำหรับคลิปนี้มาแล้วกับความรักของคุณนะคะมาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้นะคะพลังงานความรักของเราจะสดใสดีหรือไม่นะคะความสัมพันธ์ของเรานั้นจะพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะสำหรับชาวกุมภ์นะคะก็จะเกิดในระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะการแบ่งวันที่ก็จะตามศาสตร์ตะวันตกนะคะรับชมได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกสำรับหนึ่งนะคะเป็นไพ่สำรับเล็กนี้เอาไว้ส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวกุมภ์นะคะว่าเขาคิดยังไงกับเราบ้างหรือว่าเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้เขาจะจริงจังหรือไม่นั่นเองนะคะพลังงานไพ่ก็อย่างที่บอกในทุกๆคลิปนะคะว่าเป็นพลังงานโดยรวมเพราะฉะนั้นดูเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะหรือว่าสนใจอยากที่จะเปิดดวงชะตาของเราโดยตรงเลยนะคะก็สามารถ แอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะได้ฝาก ID ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะการดูดวงของอาจารย์นะก็ จะดูแบบวันเดือนปีเกิดแล้วก็เปิดไพ่ควบคู่กันนั่นเองนะคะวันเดือนปีเกิดก็จะได้ทราบนะคะว่าอะไรเฮงดีปังนะคะหยิบจับอะไรถึงจะเป็นเงินเป็นทองหรือว่าอะไรที่จะส่งผลเสียในดวงชะตาของเราบ้างจะได้ระวังให้ถูกจุดนะคะไปในทิศทางที่ถูกที่ดีประมาณนี้เป็นแนวทางให้กับการดำเนินชีวิตของเราได้นะคะ ราศีกุมเนาะเดี๋ยวนะดูเรือนให้ 1 2 3 4 5 6 7 มีดาวศุกร์จรเข้าในภพปัตตานีแล้วนั่นเองนะคะความสุขสมหวัง ความรักของเรานั้นจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะบางท่านก็จะเจอรักใหม่ก็มีด้วยบางท่านนะคะก็ถ้ามีแฟนอยู่แล้วก็ให้ระมัดระวังว่าจะมี ใครบางคนที่จะจรเข้ามาในดวงชะตาของชาวกุมภ์นะคะ ทีนี้นะคะถ้ามีเข้ามาแล้วมันอาจจะนำพาไปสู่การที่เราแบ่งใจปันใจมีรักซ้อนเกิดขึ้นเพราะว่าจะมีพลังงานใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะคะเป็นพลังงานเด็กกว่าก็มีด้วยนะคะอันนี้จากหน้าไพ่นะคะ เนาะ มา ไพ่เด็กขึ้นมานะคะแสดงว่าชาวกุมภ์คุณจะ ถ้าในบางท่านนะคะความรักของคุณนั้นกลับมาดีนะคะหลังจากที่ทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากันกับคนรักนะคะ กลับมาดีในคราวนี้นะคะก็เหมือนกับว่ามาจีบกันใหม่มาเฟลิร์ตกันใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือไม่ก็ทำอะไรที่มันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักแบบเด็กๆอะไรอย่างนี้นะซึ่งจะทำให้ชาวกลุ่มนั้นรู้สึกถึงความกระชุ่มกระชวยได้อยู่นั่นเองนะคะหรืออีกหนึ่งนัยยะก็จะเป็นในลักษณะที่อาจจะมีคนที่เข้ามาจีบเรานะคะมาจีบมาชอบแล้วก็มา ทำให้เรานั้นรู้สึกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กได้ท่านที่เป็นผู้ใหญ่ท่านที่เคยนิ่งเคยแบบว่าเหมือนกับว่าขาดในเรื่องของพวกนี้มาก็จะมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะส่วนท่านที่ นะ มีแฟนแล้วก็มีคนอื่นเข้ามาอะไรอย่างนี้นะคะ พยายามนิ่งหน่อยนะ พยายามใจเย็นหน่อยนิ่งหน่อยอย่าตื่นเต้นอย่าหวั่นไหวไปกับเขานะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะดีแค่ไหนก็ตามนะคะ ซึ่งคุณอาจจะหวั่นไหวได้จากหน้าไพ่ที่เกิดขึ้นเนาะ ทีนี้นะคะ ให้ระวังในเรื่องของความเจ้าชู้ด้วยนะคะ ของชาวกุมนี่แหละ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นต้องอาจจะเหมือนกับว่าครึงเคืองกันได้นะคะ หรือไม่ก็จะเป็นลักษณะที่เขาอาจจะแบบ รู้ว่าเรามีเสน่ห์ที่มันแรงขึ้น แล้วก็มีอาการไม่พอใจเกิดขึ้น มีการ ถึงขั้นหึงไหม เป็นการเหมือนกับว่า ไม่พอใจมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่สบอารมณ์ก็ได้ด้วยนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้นะชาวกุมภ์หลายๆท่านก็เหมือนกับว่า ถ้าเราจะคบใครนะ เราจะต้อง ชั่งใจดูแล้วแหละว่าใครที่จะ ให้พลังงานที่ดีนะคะ เราต้องการความรักที่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องการเงินด้วย มีฐานะที่เท่าเทียมกันไหม หรือว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของเรา แม้แต่แฟนเราก็ได้นะคะ ที่อยู่ปัจจุบันนี้นะคะ เรานั้นมองหาในเรื่องของความเป็นอยู่ที่ดี นะคะ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการที่แบบช่วยเหลือเราได้นะคะ ความรักและการเงินมักจะมาพร้อมกัน คุณรักใครก็คือรักด้วยสมองนะคะ ดูความเป็นไปได้ คือจะไม่เพ้ออ่ะ ประมาณนั้นนะคะ ความรักอย่างเดียวมันกินไม่ได้สำหรับชาวกุมภ์นะคะ มันต้องมาด้วยฐานะและการเงินความเหมาะสมความเท่าเทียมด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้ถ้าตัวเลือกเข้ามาเป็นแบบนี้ล่ะ นี่แหละเป็น สิ่งที่ชาวกุมภ์จะทำให้คุณหวั่นไหวกับเขาได้ เพราะช้อยใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าจะมีดีของเขาอะ มี The Star เนาะ ก็มีดีของเขาด้วยเหมือนกันนะ ให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เสียดายอะ อะไรอย่างงี้นะคะ กุมภ์ ทำใจลำบากนะ เกิดมาหน้าตาดีนะคะ ช่วงนี้เสน่ห์แรง ดาวศุกร์จรเข้ามานะคะ จะทำให้จรในเรื่อง ภพปัตตนิด้วยนะคะ เรื่องความรักจะทำให้เรานั้น มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะถามให้สำหรับชาวกุมภ์ที่มีตัวเลือกเข้ามานะคะ จะยังไงอาจารย์ควรที่จะ <laughs> เล่นกับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย <laughs> อันนี้ถามถึงคนใหม่ให้นะ โอ้ย จะเป็นในลักษณะที่เขาค่อนข้างที่จะออปชั่นดีมาก ฐานะ หน้าตา ความเก่ง การดูแลเอาใจใส่ทุกอย่าง ถ้าเรามีแฟนที่เหมือนกับว่าห่างไกลกัน อยู่ไกลกัน อยู่คนละประเทศ หรืออยู่คนละจังหวัด หรือแม้แต่ แฟนเราที่อยู่ปัจจุบันนี้เขาค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าออกแนวงี่เง่าไหม จุกจิกไหม ไม่ค่อยโรแมนติกเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เฉยๆนิ่งๆ ตัวเลือกใหม่เนี่ยเข้ามาเร้าใจมากนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะมีการเผลอไผลเผลอใจอยู่บ้างนั่นเองนะคะ อันนี้เตือนขึ้นมาเฉยๆนะคะ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่านี่เป็นสถานการณ์โดยรวมเนาะ แต่องค์รวมก็คือดีขึ้นแหละนะคะ ถ้าเรามีเข้ามาแต่เราไม่สนใจเราดีกับแฟนเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรักของคุณก็จะมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาเดี๋ยวจะเปิดไพ่ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวกุมภ์นะคะ อันนี้จะเป็นพลังงานของแฟนเราอยู่แล้ว เป็นพลังงานหลักๆนะคะ ไม่ใช่คนที่เข้ามาใหม่นะ เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงบ้างนะคะ แนวโน้มที่จะเป็นไปในความรู้สึกของเขา เป็นคนที่เหมือนกับว่าทำอะไรก็ระมัดระวังตัวนะคะ คิดมาก คิดมาก คิดเยอะ ช่วงนี้นะคะ อารมณ์ของเขาเหมือนกับว่ามีเรื่องเครียดอยู่ มีเรื่องที่เขาจะดูเราอยู่ก็ได้ด้วยนะคะ 10 คาถา เอ้ย 10 ดาบ โอ้โห 10 คทา โอ้โห โอ้ ดาบมาอีกแล้ว จะเนอร์หรือจะอะไรก็ไม่แน่ใจนะ เห็นดาบเยอะอย่างนี้ เดี๋ยว Tower ขึ้นแบบนี้ตกใจเลยนะคะ เหมือนกับว่าชีวิตของเขาตอนนี้มันเต็มไปด้วยความเครียดนะคะ เขาออกจากงานมาหรือเปล่า หรือว่างานของเขากำลังที่จะมีปัญหารวมถึงในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ งานการเงิน มีปัญหาเขากำลังเครียดอยู่แล้วเหมือนกับว่าเหมือนเขากำลังอยากที่จะเหมือนกับดิ้นรนดีกว่านะคะ ในการที่จะหาทางออกให้กับชีวิต ทีนี้นะคะ เขาจะเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตด้วยเหมือนกันนะคะ เนาะ กำลังที่จะเริ่มต้นใหม่ ในเรื่องของงานด้วย เขากำลังหาอะไรใหม่ๆมาทำด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขามีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตของเขาอยู่นั่นเองนะคะ เป็นการดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดนั่นแหละ บางทีนะคะ เขาก็เหมือนกับว่ารู้สึกเฉยๆก็ได้ในความสัมพันธ์นี้มันเย็นชาไหม หรือว่าเคย ดูเหมือนนะ ดูเหมือนเขารักเราน้อยลงก็ได้นะ ชาวราศีกุมภ์ ไม่น่าละ ชาวกุมภ์อ่ะหลายๆท่านเลยก็เลยไป เหมือนก็ไปโฟกัสที่สิ่งใหม่ๆ เฮ้ย ฉันจะไปกับคนใหม่แล้วนะ เฮ้ย ฉันเปิดใจให้คนอื่นแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สิ่งใหม่ที่จะเข้ามานี่เนาะ ก็ ถ้าคนรักของคุณเป็นแบบนี้ โอกาสที่จะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ มันมีสูงมากเลยนะคะ เป็นช้อย เป็นตัวเลือกเข้ามาให้คุณได้คิดต้องตัดสินใจนั่นเอง มาดูซิว่าเขายังเหลือความรักให้คุณอยู่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมเขาดูวุ่นวายจังเลยนะคะ เขาดูเหนื่อยดูท้อดูแบบ ไม่มั่นคงเลยในช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่ายังไงล่ะ เขาต้องการความช่วยเหลือไหม อยากให้เราช่วยเขาหรือเปล่า หรืออีกหนึ่งนัยยะหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเขาถูกเอาเปรียบก็ได้นะคะ มันเป็นในแบบเพื่อนกันคนคุยอะไรอย่างเงี้ย คุยได้ก็คุยนะคะ ไม่ได้เป็นในลักษณะที่แบบ จริงจังอะไรเลยเนาะ หรือว่าเขารู้สึกไม่มั่นคงรู้สึกถึงความที่เราไม่แน่นอนในความสัมพันธ์นี้นั่นเอง หรือเขาอาจจะรับรู้ได้ว่าเรานั้นกำลัง มีคนคุยเยอะหรือเปล่าก็ได้ด้วยนะคะ แต่ลึกๆแล้วนะ ลึกๆของเขาเนี่ยก็ยัง อยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นอยู่ เป็นความรู้สึกเล็กๆที่อยู่ในใจนะคะ ทำไมเขาดูแย่จังเลยอะชาวกุมภ์ที่ผ่านมาคุณเคยทำร้ายความรู้สึกเขาหรือเปล่า นะคะ หรือไพ่สลับกันก็ได้ มันมี ดูเหมือนจะเป็นเขามากกว่า มีเรื่องฝังใจอะ กับเรา เขาต้องการอะไรจากเราบ้างนะ เขาอยากจะบอกอะไร อยากจะอะไรบ้างอย่างเงี้ยเนาะ เอ้ย 10 คทา ไม่ใช่ 4 คทานะคะ 4ไม้เท้า คือ ตอนนี้นะคะ เขามองถึงในเรื่องของ บ้านครอบครัวงานให้มันดีก่อนนะคะ ซึ่ง ในเรื่องของความรักอย่างเงี้ย มันเฉยๆ มันเหนื่อยๆ ดูเอื่อยๆ ดูเหมือนกับว่าเย็นชานิ่งเฉยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใจมันชาๆลงเนาะ ชาๆเหมือนกับว่าเย็นชาอะไรอย่างเงี้ย มันเซ็งไปหมดเลยอ่ะ แสดงว่าเขามัวแต่วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของเขาจนไม่ได้ใส่ใจเรื่องความรักเลย ปล่อยปละละเลยให้ชาวกุมต้อง นะ ชาวกุมทำยังไงล่ะ โอเคนะคะ ฉันไปของฉันก็ได้ ฉันไปเริ่มต้นใหม่ ฉันหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ มีชาวราศีกันนะคะ ธนู กรกฎ เดี๋ยว กุมด้วยกันก็มีเมษก็มาด้วย เห็นสภาพเขาแล้วก็แย่อยู่ อ่ะ ยังไงต่อนะคะ เขายังอยากที่จะไปต่อหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเขายังก้ำๆกึ่งๆอยู่เนาะ กับเรื่องเราคือมีความไม่แน่ใจ มีความ เขาเรียกว่า เฉยๆอะ รู้สึกดีไหม ก็มีความรู้สึกดีอยู่ แต่ มันไม่หวาน มันไม่เหมือนเดิม หรือมันชินชา มันไม่มี passion อีกแล้วไหม อะไรจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ขาดความตื่นเต้นกับความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว นั่นเองเขาเรียกว่า ตายด้าน <chuckles> โอ้ คนรักของคุณตายด้านไปแล้วนะ ชาวราศีกุม <chuckles> เอาสรุปแล้วนะคะ ขอ3ใบ ชาวกุมคุณยังต้องการความตื่นเต้นนะ ต้องการที่จะแบบ ออกไปเรียนรู้ไหม ดูทรงแล้วนะคะ ชาวราศีกุมหลายๆท่านเหมือนกับว่าจะ ความรักกับคนนี้เหมือนกับว่ามัน ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ดูนิ่งดูเฉยขาดความตื่นเต้นขาดความโรแมนติกทุกอย่างมัน ไม่พัฒนาไปเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีความรักใหม่ๆเข้ามานะคะ มีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น เพราะ น่าจะเจอจากที่ทำงานด้วยนะคะ นี่แหละ จะมีการเริ่มต้นใหม่ ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ใช่คนเก่านะ เป็นคนใหม่ นะคะ คือมันเป็นโอกาสที่เข้ามา ซึ่งคุณจะไขว่คว้าไว้หรือไม่ก็เป็นเรื่องของคุณนะคะ เป็นการตัดสินใจของเราเอง บางท่านก็เนาะ ความ อะไรล่ะ พลังงานซึ่งไม่เหมือนกัน บางท่านเขาก็ยังแค่มีปัญหากับชีวิต เราจะไปมีคนใหม่เลย อันนี้ก็กระไรอยู่ แต่ถ้ามันแย่มากเกินไปจน เฮ้ย มันไม่ไหวแล้ว มันเหนื่อยมากเกินไปแล้วนะคะ อันนี้ถ้าคุณจะเปลี่ยนก็แล้วแต่คุณนะคะเนาะ ประมาณนี้นะคะ เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ก็พอนะคะ เนาะ ส่วนท่านใดอยากที่จะดูดวงชะตาของเราโดยตรงก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ได้ฝาก ID ไลน์ที่ใต้คลิป ไปแล้ว สวัสดีค่ะ